พี อี ให้กับหลายๆโรงเรียนเนี่ย เขาไม่ได้พูดถึงความเก่งนะเขาพูดถึงเรื่องความดีทั้งนั้นเลย นั่นแสดงว่าหมุดหมายของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็น ชุมชนผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาครูหรือผอ.เองก็มีหมุดหมายในการพัฒนา เด็กเป็นตัวเดียวกัน
ฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเรามีเป้าหมายเดียวกันนะคะก็คือความงอกงามและก็เติบโตของของผู้เรียนทำให้เราใช้ปัจจัยของทุกคน
นี่เด้ให้ ให้มาป้างพาไปกินฮันนี่โทนเนี่ย
มาเป็น
อยู่ในไม่เดีย
มาเป็นฐานในการพัฒนาโรงเรียนมาเป็นฐานในการมองเห็นร่วมกันนะคะอันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดค่ะ
ป้าง พาเราไปกินฮันนี่โทนนะเดี๋ยวไม่เดียนั่นไหม
ขอบคุณครับสิ่งที่จับได้คือเราต้องรับฟังเสียง
พาเราไปกินฮันนี่โทนเนี่ยน้ำตาเราตกแล้ว
คนที่มี ผลกระทบหรือว่าเป็นผู้ที่ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆว่าเขาอยากเห็นเด็กๆในพื้นที่เขาอะเป็นในมิติไหนเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าต้องเป็นคนเก่งเหมือนที่บอกว่าต้องการลูกหลานเป็นคนดี ซึ่งอันนี้คือการรับฟังเสียงเป็นอันดับแรกก่อนถ้าคนคนหนึ่งถูกรับฟังเสียงมันก็จะมีการเห็นภาพเป้าหมายเดียวกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้ฟังจากท่านผอทุกท่านนะพอมันมีเสียงมาจากพื้นที่ชุมชนนะครับในกลไกกลับมาที่ core team ครับท่านผอเสรีครับ ปล่อยผอเสรีนั่งนานไปแล้ว มีมีกลไกการสนับสนุน